สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถหรูนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ รถ วี ไอ พี ที่หายากมากๆในตอนนี้นะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด Premium นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับราคาพิเศษ สองล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถสีดำแบบนี้นะคะ ภายในสีดำค่ะ จะสวยงามมากขนาดไหนวันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะสามซี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเนาะแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ ด้านหน้าจะมีกล้องหน้าให้นะคะ แต่ว่าในส่วนของกล้องเรามีให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเนาะตัวไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์สองดวงแบบนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะไล่ลงมามีเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะคะ ด้านหน้าให้ สอง ตัวค่ะ แต่ว่าเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเช่นกันค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้ออกตัวไว้ก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ แต่สภาพที่ได้มาคือสวยงามมากๆ พร้อมส่งมอบกันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะ ตัวยางเป็นยางดันลอปปี สองพันสิบเก้า นะคะ ดอกยังแน่นๆ พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับแม็กตามสไตล์ของตัว Majesty ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้นะคะ ขอบ สิบเจ็ด เช่นกันนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะ ตรงกระจกนะคะ แล้วก็ตรงกระจกก็จะยังคงมีเป็นตัวเซ็นเซอร์เนาะไม่แน่ใจจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ แจ้งเตือนตรงกระจกให้หนึ่งจุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ ตรงกระจกตรงนี้มีกล้องนะคะ ด้านข้างให้อย่างที่หยกได้บอกไปว่ากล้องมีให้รอบคันเลยเนาะที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ทั้งสี่บานเลยเนาะตัวรถสีดำสวยมากๆนะคะ ลูกค้าเงามากๆเลยเช่นกันนะคะ คันนี้ได้มาเป็นตัวรถสีดำภายในสีดำเช่นกันนะคะ ตัวนี้ได้เดิมๆ standard โรงงานเลยนะคะ ลูกค้ามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกเป็นกระจกออโต้สองบานนะคะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ อ่าตัวประตูเนาะสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาสามารถเปิดจากภายในแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าอ่าสไลด์ตรงประตูได้เลยเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้รับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียง ใต้พวงมาลัยนะคะ มีแอร์แบ็กแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่ให้ ด้านบนพวงมาลัยคาดลายไม้แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเรือนไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะ รถเพิ่งเข้ามากันเลยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลเป็นสีดำเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้คุมโทนสีดำนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้นะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกลางนะคะ รองลงมาจากตัว Grand เนาะแล้วก็ตัว Standard นะคะ จะยังไม่มีตัว Navigator นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวกระลื่นไถลกระลื่นสะบัดมาให้นะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ ปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start มีมาให้นะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันรวมไปถึงไฟในห้องโดยสารสามารถปรับกันได้นะคะ ไล่ลงมานะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ เป็นตัว ยู เอส บี ก็ได้หรือว่าเป็นตัว Power Outlet ก็ได้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ในส่วนของออปชันด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ ตัวพรีเมียมแบบนี้ค่ะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้สไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาเลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ ลูกค้าตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังสีดำแบบ วี ไอ พี แบบนี้เลยนะคะ แถวแรกนะคะ หัวเบาะจะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ ลูกค้า สามารถปรับนวดไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็สามารถ ปรับนะคะที่พักที่พักเท้าหรือว่าที่พับเบาะต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมความสะดวกสบายเวลาลูกค้าจะใช้งานได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็ประมาณนี้เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ครอบครัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ ไม่ไม่อยากไม่ได้จุผู้โดยสารเยอะนะคะ ก็สามารถพับเบาะแบบนี้เก็บได้นะคะ ก็ด้านหลังจะสามารถวางสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ ตัวเบาะคือ วี ไอ พี มากๆนะคะ ตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สูงโปร่งพอสมควรนะคะ ลูกค้าเพดานก็เกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ ตัวแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ รวมไปถึงไฟในห้องโดยสารก็มีให้รอบคันเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะเช่นกันค่ะ ไม่มีการลงน้ำหนักเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าลงตัวเบาะคือสภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวฝาหลังนะคะคันนี้จะยังคงเป็น manual อยู่ตาม standard โรงงานที่ได้มานะคะคันนี้เรียกได้ว่าได้เดิมๆ standard โรงงานนะคะ ลูกค้าด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด PREMIUM คันนี้นะคะ ลูกค้าตัวรถสีดำภายในสีดำนะคะ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว ตัวรถ Majesty คันนี้นะคะ ลูกค้าตัวเบาะนะคะ นี่นะคะ วี ไอ พี มากๆนะคะ แถวแรกอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะว่าจะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ คู่หน้าแล้วก็สามารถปรับนวดไฟฟ้าได้นะคะ สวิตช์ตรงนี้เนาะสามารถปรับนวดไฟฟ้ากันได้นะคะรวมไปถึงตัวหัวเบาะแล้วก็ที่พักเท้าก็สามารถปรับกันได้นะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับสายหรูสาย วี ไอ พี นะคะ ช่วงนี้รถหายากมากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะนานๆจะมีเข้ามาทีนึงแบบนี้ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดรถสวยแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะกับ เซลล์หยกนะคะ ลูกค้าด้านหน้าคอนโซลในฝั่งฝั่งผู้โดยสารมีแอร์แบ็กให้นะคะแล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะคะโดยรวมๆนะคะสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้เลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะดูเป็นตัว ตัวพรีเมียมแบบนี้นะคะ สีดำแบบนี้เลย หรือว่าเป็นคันนี้เลยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าดูเป็นตัวแกรนนะคะ หรือตัวสีขาวสีดำสีดำภายในเบจอะไรแบบนี้นะคะ ทางเราก็มีอีกหลายคันให้เลือกเช่นกันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักเข้ามาได้เลย พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ